สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel MC Beam by Fahever นะคะ พบกันอีกครั้งนึงค่ะกับรายการ Wedding หนึ่งศูนย์หนึ่ง with MC Beam by Fahever นะคะสำหรับวีคนี้ค่ะคลิปนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของหนึ่งคำถามยอดฮิตค่ะที่เวลาบีมไปทำงานพิธีกรแล้วก็แม่งานรันคิวเกี่ยวกับงานแต่งงานในพิธีขนบธรรมเนียมแบบไทยนี่นะคะบีมจะได้รับคำถามนี้บ่อยมากๆเลยหน้างานสำหรับงานที่มีพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์นะคะก็จะมีคำถามมาจากคู่บ่าวสาวเองหรือแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่หรือว่าแขกผู้ใหญ่ในงานเองนะคะที่ถามเข้ามาว่าก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเวลาของการที่ให้แขกเดินมาอวยพรรดน้ำสังหลั่งน้ำพระพุทธมนต์เนี่ยมันจะต้องมีการคล้องมาลัยสวมมงคลแล้วก็เจิมหน้าผากก่อนนะคะหลายๆท่านก็เลยสงสัยว่าทำอะไรก่อนหลังยังไงเพราะอะไรซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้ค่ะเราจะมาอธิบายให้คุณผู้ชมฟังกันแบบเข้าใจง่ายๆนะคะก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาของคลิปค่ะฝากให้คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะจะได้มีแจ้งเตือนไปถึงคุณผู้ชมก่อนใครเวลาที่บิมลงคลิปใหม่ๆใน channel นะคะเอาล่ะถ้าเกิดว่ากดเรียบร้อยแล้วนะคะเราไปรับชมเนื้อหาของคอนเทนต์นี้กันเลยค่ะ ค่ะและสำหรับคำถามนะคะที่หลายๆคนสงสัยค่ะว่าถ้าเกิดว่าเราแต่งงานตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทยซึ่งก็มีพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์หรือว่ารดน้ำสังเนี่ยนะคะหลายคนก็สงสัยว่าเราจะต้องทำอะไรก่อนหลังอย่างไรบ้างซึ่งบิมต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ก่อนนะคะว่าในสมัยก่อนนะคะพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์เนี่ยก็มีหลายคนที่มีความเชื่อแตกต่างกันออกไปก็คือเรียกว่ามาจากหลายสำนักหลายสายนั่นแหละบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์เนี่ยมีการสืบทอดมาจากพิธีซัดน้ำประเพณีซัดน้ำที่เราอาจจะเคยเห็นกันในหนังไทยโบราณอย่างแบบพี่หมื่นกับแม่การะเกดบุพเพสันนิวาสอะไรแบบนี้ค่ะที่มีพระสงฆ์มาพรมน้ำมนต์ให้แล้วก็มีบ่าวสาวเบียดเบียดกันเพื่อนๆเบียดเบียดกันอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นอ่ะเขาเรียกพิธีซัดน้ำนะคะซึ่งก็บางสายเขาก็เชื่อแบบนั้นนะคะแต่ว่าบางสายก็บอกว่าไม่ใช่มันมาจากแบบพิธีอีกแบบนึงซึ่งเป็นแบบของพราหมณ์ซึ่งก็สืบทอดกันมานานแล้วในทำกันในแบบชาวบ้านอะไรแบบนี้ค่ะหรือว่าบางคนก็บอกว่าเป็นพิธีการที่เลียนแบบเจ้านายเชื้อพระวงศ์ที่ทำให้กับขุนศึกกับนางในสมัยก่อนเวลาแต่งงานกันท่านก็จะพระราชทานน้ำสังผ่านการรดผ่านศีรษะพอเป็นคนธรรมดาทำให้กันก็เลยเป็นการรดผ่านมือแบบนี้ค่ะก็คือมีความเชื่อที่มาหลายแบบแล้วแต่ว่าจะเชื่อกันแบบไหนนะคะซึ่งพอมีที่มาหลายสายแบบนี้ค่ะก็เลยมีการปฏิบัติในชีวิตจริงณปัจจุบันเนี่ยค่ะทำกันแบบหลากหลายรูปแบบนะคะมีต่างๆกันไปบางทีเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าเวลาเราไปงานแต่งงานของญาติของเพื่อนตามต่างจังหวัดอะค่ะบางจังหวัดเนี่ยจะมีการรดน้ำสังก่อนแล้วถึงจะไปแห่ขันหมาก อะไรแบบนั้นนะคะ หรือว่าบางงานบางจังหวัดเนี่ยจะมีการจัดทำระหว่างที่พระสงฆ์สวดอยู่เลย พอสวดเสร็จท่านฉัน ระหว่างที่ท่านฉันเช้าอะค่ะ บ่าวสาวจะออกไปทำพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ในขั้นตอนนั้นเลยนะคะ ก็คือไปรดน้ำสังกันตอนนั้น พอพระฉันเสร็จก็กลับมารับน้ำมนต์จากพระต่อ แบบนี้ค่ะ ก็คือมีความแบบแล้วแต่มากๆเลย แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละท้องถิ่นว่าง่ายๆนะคะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้ค่ะ บิมจะมาพูดถึงเรื่องของขั้นตอนของการคล้องมาลัยสวมมงคลแล้วก็เจิมหน้าผากตามรูปแบบของสากลนิยม ซึ่งจะขออนุญาตอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจแบบที่บิมยึดถือปฏิบัติ แล้วก็วิธีการที่บิมปฏิบัติเนี่ยค่ะ มีเหตุผลรับรองทางวิทยาศาสตร์ละกันเนาะ เราจะอธิบายวิธีการขั้นตอนแบบที่มันมีเหตุผลรองรับทางวิทยาศาสตร์ จะได้ฟังแล้วเห็นภาพแล้วก็มีหลักในการนำไปใช้ได้ว่าทำไมบิมถึงทำแบบนี้นะคะ อย่างแรกเลยค่ะสำหรับสามขั้นตอนนี้นะคะ ขั้นตอนแรกที่จะเกิดขึ้นแน่ๆ แล้วก็เชื่อว่าทุกท้องถิ่นทำเหมือนกัน ก็คือเราจะคล้องมาลัยมงคลให้กับคู่บ่าวสาวก่อนเป็นอย่างแรกนะคะ เพราะว่าแฟกต์ที่เห็นง่ายๆเลยหลักการทางวิทยาศาสตร์ก็คือเวลาเราคล้องมาลัยมงคลเนี่ยค่ะ มันจะคล้ายๆกับเวลาที่เราคล้องมาลัยให้คู่บ่าวสาวในงานเลี้ยงฉลองสมรสตอนเย็นนะคะ ก็คือมาลัยเนี่ยมันจะเป็นแบบนึกสภาพมาลัยคอค่ะ มันจะต้องคล้องแยก นะคะ ก็คือหนึ่งคนคล้องหนึ่งพวง หนึ่งคนคล้องอีกหนึ่งพวง แบบนี้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยมันจะต้องทำก่อนอย่างอื่นนะคะ เพราะว่าจากภาพค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าถ้าเวลาเรามีสายมงคลแล้วหรือสวมมงคลแฝดไปแล้วเนี่ยค่ะ มันจะมีสายเชื่อมกันระหว่างตรงกลางนะคะ ระหว่างเจ้าบ่าวกับเจ้าสาว ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะทำการสวมมงคลก่อนแล้วค่อยมาคล้องมาลัยเนี่ยมันทำไม่ได้แน่นอน เพราะว่ามันจะติดสายตรงกลางนี้ ดังนั้นการคล้องมาลัยจะอยู่เป็นอันดับที่หนึ่ง อันนี้จำง่ายๆไม่สับสนแน่นอนนะคะ ก็คือจะต้องคล้องมาลัยลงไปก่อน เพื่อไม่ให้มันติดสายนั่นนี่อย่างอื่นนะคะ คล้องมาลัยเสร็จแล้วทีนี้ละค่ะจะเหลืออีกสองอย่าง นั่นก็คือการสวมมงคลแล้วก็เจิมหน้าผาก ซึ่งหลายๆคนก็จะสับสนกันมากเลยว่าทำอะไรยังไงก่อนหลังนะ อันนี้บีมขอเล่าสำหรับบีมก่อนละกัน ของบีมเนี่ยค่ะบีมจะใช้วิธีการสวมมงคลแฝดก่อนเป็นอย่างที่สองต่อจากการคล้องมาลัย เนื่องจากว่าปัจจุบันนะคะสายมงคลแฝดเนี่ยมันก็มีหลายไซส์หลายขนาดนะคะคำว่าหลายไซส์หลายขนาดก็คือปั้นของตัวมงคลแฝดอะค่ะ มันจะมีทั้งแบบก้อนกลมแบบก้อนใหญ่ๆหน่อยนะคะ กับแบบก้อนแบบเรียวเล็กเส้นเล็กๆเลยนะคะ ซึ่งนอกจากตัวสายที่จะมีความหนาบางไม่เท่ากันแล้วเนี่ย ขนาดหน้าผากความกว้างของหน้าผากของคู่บ่าวสาวแต่ละคนก็แน่นอนว่าไม่เท่ากันเหมือนกัน ดังนั้นนะคะบิมก็เลยจะให้แขกผู้ใหญ่เนี่ยค่ะสวมมงคลแฝดให้คู่บ่าวสาวก่อนนะคะ เมื่อเราสวมลงไปแล้วเนี่ยจึงจะมีการเจิมหน้าผากนะคะ จากภาพเนี่ยจะเห็นเลยว่าในรูปเนี่ยบ่าวสาวมีมงคลแฝดอยู่บนศีรษะแล้ว ถึงจะมีการจรดมือในการเจิมหน้าผากลงไป นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าบีมรู้สึกว่าเวลาที่เราสวมลงไปเราจะได้รู้ว่ามันเหลือพื้นที่อีกมากน้อยแค่ไหนในการจุดสามจุดนี้ แล้วก็มันจะได้ทำให้เอ่อเวลาที่จุดลงไปอะค่ะ จะได้แบบว่าไม่ไปทับซ้อน หรือว่าถ้าเกิดเราจุดก่อนแล้วไปสวมที่หลังอะไรเงี้ยค่ะ มันอาจจะมีการทับซ้อนได้ ทีนี้บางคนถามว่าอ้าวอย่างนี้พี่บีมบอกว่าจุดก่อนสวมที่หลังก็ได้เหรอคะ คือต้องเล่าอย่างนี้ก่อนค่ะว่าบางครั้งเนี่ยค่ะเวลาที่เราจัดพิธีสงฆ์ตอนเช้า พระสงฆ์บางวัดบางรูปอะค่ะ ท่านจะมีการเจิมหน้าผากอะให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวตั้งแต่ตอนพิธีสงฆ์แล้ว ดังนั้นน่ะบีมก็เลยเชื่อว่าจะทำก่อนทำหลังอะไม่สำคัญหรอกมันไม่เป็นไรนะคะ ก็คือจะจะก่อนจะหลังได้หมดเลย ซึ่งถ้าเกิดว่าบ่าวสาวมีพิธีสงฆ์ตอนเช้าและพระคุณเจ้าท่านจุดมาให้แล้วค่ะ เจิมมาให้แล้วเนี่ย จะไปบอกว่าวิธีการนั้นผิดก็ไม่น่าจะใช่นะคะ ดังนั้นเนี่ยบีมก็เลยเชื่อว่าสิ่งที่ถูกที่ผิดอะมันมันแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคล แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีการเจิมมาตั้งแต่พิธีสงฆ์บีมจะเลือกสวมมงคลแฝดก่อนเพื่อให้เรารู้ว่าเราเหลือพื้นที่ในการจุดเท่าไหร่ นะคะ แต่ว่าถ้าบ้านไหนสะดวกใจจะจุดก่อนก็ไม่ผิดนะนะคะ ก็คืออ้างอิงจากว่าถ้าพระคุณเจ้าท่านเจิมให้ตั้งแต่เช้าได้ก็สามารถจุดก่อนได้ไม่แปลกนะคะ แต่ว่าเวลาที่สวมมงคลลงไปมันก็อาจจะมีการทับคาดไม่สวยบ้าง ก็อันนี้แล้วแต่ความชอบละกัน แล้วเมื่อเราสวมมงคลแฝดแล้วก็จะค่อยเจิมหน้าผากทีหลัง โดยการเจิมค่ะ เราจะใช้นิ้วโป้งในการเจิมนะคะ อันนี้โบราณเขาบอกมานะคะ ว่าเราจะใช้นิ้วโป้งในการจุดนะคะ เราจะไม่ใช้นิ้วชี้ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ายึดตามหลักวิทยาศาสตร์นะคะ บีมว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของการที่เราแสดงกิริยานิ้วโป้งอ่ะมันดูสุภาพกว่านิ้วชี้นึกออกไหมเหมือนเวลาเอาแบบนิ้วไปจิ้มหน้าผากคือถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่ทำมันก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมแต่ถ้าบางทีเนี่ยบ่าวสาวเชิญแขกผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ที่สนิทสนมกับครอบครัวซึ่งไม่ได้สนิทกับบ่าวสาวค่ะอาจจะสนิทกับคุณพ่อคุณแม่แล้วบางครั้งอ่ะท่านมาแล้วก็ใช้นิ้วชี้แบบจิ้มจิ้มจิ้มลงไปเนี่ยมันอาจจะดูแบบว่าเออไม่สุภาพหรือเปล่ามันดูโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยบอกว่าอืมให้ใช้นิ้วโป้งนะคะเพราะว่าเอ่อนิ้วชี้มันเหมือนแบบไปชี้สั่งอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ดีแล้วก็มีอีกหนึ่งความเชื่อที่เขาบอกว่านิ้วชี้เนี่ยเจ้านายเชื้อพระวงศ์ท่านจะใช้นะท่านจะใช้ทำให้กับขุนศึกแล้วก็นางในเวลาที่แต่งงานกันนะคะอันนี้ก็เป็นความเชื่อละกันแล้วแต่แต่ละคนว่าเชื่อแบบไหนถนัดแบบไหนแต่ว่าบิมก็เชื่อว่ามันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกถ้าเกิดว่าคนที่เขาทำพิธีนั้นให้เราอ่ะเป็นคนที่เรารักเคารพแล้วก็เป็นคนที่รักเราแล้วก็เราก็รักท่านจริงๆเนี่ยบิมคิดว่านิ้วอะไรก็ไม่น่าจะสำคัญนะคะมันสำคัญที่ว่ามีความรักความหวังดีความปรารถนาดีให้กันมากแค่ไหนมากกว่าอันนี้คือสำหรับบีมนะคนอื่นจะเชื่อยังไงอันนี้แล้วแต่เลยตามอัธยาศัยซึ่งเจ้าความเชื่อเกี่ยวกับพิธีการหลั่งน้ำพระพุทธมนต์เนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่ามีหลากหลายแบบมากเลยบางคนเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดว่าจะเรียกว่าพิธีการหลั่งน้ำพระพุทธมนต์จะต้องมีการจัดพิธีสงฆ์ตอนเช้า จึงจะเรียกว่าหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ได้ ถ้าเกิดว่าไม่มีพิธีสงฆ์ตอนเช้า ไม่มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในตอนเช้าเนี่ยจะต้องเรียกว่ารดน้ำสัง ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วบิมรู้สึกว่าเรียกอันไหนแล้วเราเข้าใจแล้วแขกเข้าใจตรงกันนะคะ ก็ได้ทั้งนั้นแหละ ไม่น่าจะผิดอะไร ก็เอาตามสะดวกได้เลย เพราะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของความเชื่อ แล้วก็บิมเชื่อตลอด แล้วก็บิมรู้สึกตลอดว่า เอ่อไม่ว่าเราจะทำอะไรอะค่ะในวันนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าทุกๆอย่าง การกระทำทุกอย่างมันเกิดจากความตั้งใจ เกิดจากความปรารถนาดี เกิดจากความรักของคนสองคนของคนสองครอบครัว มันย่อมเป็นสิ่งที่ดีเสมอ ไม่ว่าจะถูกต้องเป๊ะหรือไม่ ถามว่าสิ่งที่ถูกเป็นแกนหลักมันมีอยู่ไหม แน่นอนมันต้องมีอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ถูก แต่ถ้าหากว่ามันขัดกับความเชื่อของคนบ้านเราของคุณพ่อคุณแม่หรือคนสำคัญในชีวิตเรา บิมก็รู้สึกว่าสิ่งนั้นมันก็ไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ดี อะไรที่ทำแล้วสบายใจ อะไรที่ทำแล้วสะดวก อะไรที่ทำแล้วคนในงาน ทั้งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเอง คุณพ่อคุณแม่แล้วก็แขกในงาน เขารู้สึกว่าเขารีแลกซ์เขาสบาย สิ่งนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่เหมาะที่สุดสำหรับงานของคุณนะคะ ก็ไปเลือกกันเอาละกันว่าเราจะทำพิธีไหนแบบไหน แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วสรุปให้ฟังกันอีกทีหนึ่งว่าถ้าเรียงลำดับสามอย่างบิมจะเริ่มที่คล้องมาลัยมงคลให้บ่าวสาวก่อน ตามด้วยสวมมงคลแฝด แล้วก็ค่อยเจิมหน้าผากเป็นอย่างสุดท้ายนั่นเองค่ะ เอาล่ะก็อธิบายกันพอคร่าวๆเท่านี้หวังว่าจะพอเห็นภาพกันนะคะ ทั้งภาพที่บิมนำมาประกอบ แล้วก็ทั้งเวลาคำพูดที่บิมอธิบายไปนะคะ ถ้ารู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็ฝากให้กดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วก็กด subscribe ช่องเอาไว้นะคะสำหรับรายการ Wedding หนึ่งศูนย์หนึ่ง นี้นะคะ จะเป็นรายการที่บิมนำข้อมูลเกี่ยวกับการเตรียมงานแต่งมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะซึ่งคลิปของเรา channel เราจะลงทุกวันพุธ แต่ว่าบาง week ค่ะจะเป็นคลิปเกี่ยวกับรายการ This is เอ็ม ซี Beam ซึ่งเป็นรายการที่แบบเป็นการแสดงตัวตนของบีมเป็นความชอบส่วนตัวอะไรเงี้ยบางทีก็จะมีเรื่องของติ่งเกาหลีบ้างเครื่องสำอางบ้างอะไรเงี้ยค่ะมาพูดถึงกันก็สลับสลับกันไปแก้เบื่อเผื่อว่าคุณผู้ชมท่านไหนค่ะที่มาดู channel นี้ตั้งแต่แรกๆตั้งแต่เริ่มเตรียมงานจนแต่งงานไปแล้วจะได้ยังมีคอนเทนต์ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเพิ่มเติมกด subscribe ไว้ไม่เสียหายนะคะเพราะว่ามีทั้งเนื้อหาเกี่ยวกับการเตรียมงานแต่งแล้วก็มีเนื้อหาที่เป็นแบบเรื่องทั่วๆไปที่หลายๆคนอาจจะสนใจในแง่มุมที่ต่างกันมาฝากกันด้วยสำหรับ channel นี้นะคะดังนั้นฝากให้คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะคะแล้วก็คลิปหน้าบิมจะนำเรื่องอะไรมาฝากกันอีกก็ฝากให้ติดตามกันด้วยค่ะแต่ว่ารับรองได้ว่าเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกๆท่านแน่ๆค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ